สวัสดีค่ะนี่ minipandaz นะคะสำหรับวันนี้นะคะอันนี้จะมาทำ howto look นี้ให้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นลุคปากแดงๆนะคะ ตาไม่ค่อยแน่นมากเนาะก็เป็น howto ที่นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณซาร่าเลกนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้นี้โพสต์รูปนี้นะคะ ลงในหน้าแฟนเพจนะ แล้วก็เออจริงๆก็ไม่มีใคร request มาหรอกนะคะว่าจะให้ทำลุคนี้แต่จริงๆก็คือเหมือนกับว่าเมื่อคืนนั่งดูรูปนี้แล้วก็สะกดจิตตัวเองนะคะว่าอยากจะทำลุคนี้ให้ชมกันนะ ก็สำหรับลุคนี้นะคะก็จะเป็นลุคที่จะเน้นริมฝีปากสีแดง แล้วก็ดูค่อนข้างที่จะเป็น perfect lip เนาะมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆให้กับสาวๆที่ถามกันมาเยอะเวลาที่นี้ทำ review ลิปสติกแต่ละยี่ห้อนะคะ แต่ละสีแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีคำถามมาถึงนี้เยอะมากเลยว่าทาลิปสติกยังไงถึงทำให้ดูคมชัดแล้วก็ดู perfect แบบนี้นะคะ จริงๆนี่เคยทำเป็นแบบภาพแล้วก็เทคนิคต่างๆ เขียนเคยเขียนไปแล้วนะคะ ใน Blog Blog หนึ่งแต่ว่าก็ยังมีสาวๆหลายคนที่ยังมีคำถามอยู่ก็เลย วันนี้ก็อาจจะมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆสำหรับการทาลิปสีแดงอันนี้ให้ชมกัน แล้วก็ทำยังไงให้เส้นขอบมันดูชัดเจนให้มันดู perfect แบบนี้นะคะ ก็หวังว่ามันจะช่วยทำให้สาวๆเนี่ยเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ เรียนรู้ได้มากขึ้นนะคะว่าการทาลิปสติกให้ดู perfect เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าลุคนี้แต่งยังไงแล้วก็มีเทคนิคอะไรบ้างนะคะชมเลยค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ก็จะใช้รองพื้นนะคะสำหรับวันนี้ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ Lancôme Teint Miracle นะคะ ตัวนี้นี่ใช้สี พี โอ ศูนย์ สาม นะ ใช้นิ้วนะคะในการลงนะคะเพื่อที่จะให้อุณหภูมิของ ร่างกายของเราเนี่ย ทำให้ตัวครีมเนี่ยมัน เหลวแล้วก็ ซึมเข้าผิวได้ ดีขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะมาลงคอนซีลเลอร์กันดีกว่า วันนี้ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นของ Kate นะคะ ตัวนี้จะเป็น covering concealer for under eyes นะคะ ก็จะแตะคอนซีลเลอร์เนี่ยบริเวณจุดที่เรารู้สึกว่ามันยังมีริ้วรอยต่างๆที่รองพื้นกลบไม่มิดนะคะ แล้วก็จะลงในช่วงบริเวณใต้ตาด้วยเพื่อที่จะให้ดวงตาเนี่ยดูสว่างสดใสมากขึ้นนะคะ ค่อยๆใช้นิ้วกดซับเบาๆนะคะ ให้มันกลืนเข้าไปกับผิว นะคะมาลงบรัชกันนะคะสำหรับตัวนี้เป็น Illamasqua นะคะ เป็นครีมบลัชเชอร์นะคะ สี Dixie นะคะ เป็นเนื้อแบบครีมนะคะ นั้นนะคะมาลงแป้งกันนะคะสำหรับตัวนี้นี่ใช้ บิซูบิซู Arbutin Peptide Vitamin C นะคะก็จะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะเนื้อค่อนข้างที่จะหนานิดนึง ก็จะใช้พัฟนะคะในการตบลงไปนะคะเบาๆแล้วก็ค่อยๆกดลงไปบนผิวนะคะ จากนั้นก็มา contour ใบหน้ากันนะคะก็จะเป็นตัว The Balm นะคะ Bahama Mama นะคะตัวนี้จะเป็น pigment เนื้อ matte สีน้ำตาลนะคะสำหรับ contour ใบหน้านะคะ ก็ใช้แปรงตัวใหญ่นะคะลงในบริเวณช่วงกรามกรอบหน้านะคะช่วงขมับหน้าผากอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะให้ใบหน้าดูมีมิติมากขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะใช้แปรงหัวเล็กนะคะลงบริเวณสันจมูกนะคะเพื่อที่จะทำให้จมูกเรามีสันชัดเจนขึ้นนะคะ มาสู่ขั้นตอนของคิ้วบ้างนะคะสำหรับวันนี้นี่ก็จะใช้ตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นของ Anastasia Beverly Hills นะคะก็จะเป็น Eyeshadow สองสีแบบนี้นะคะ สีเข้มลงบริเวณหางคิ้วสีอ่อนเบลนมาที่หัวคิ้วนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้เป็นมาสคาร่าคิ้วนะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบใสจาก Anastasia Beverly Hills เหมือนกันนะคะลงเพื่อจัดระเบียบขนคิ้วให้มันเอ่อ เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็อยู่ทรงนะคะ จากนั้นมาสู่ step ของดวงตากันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นี่ใช้ตัวนี้นะคะเป็น Naked Palette นะคะ Naked One นะคะก็จะใช้โทนสีที่มันเป็นโทนสีเนื้อ matte นิดนึงเนาะใช้สีสว่างสุดก่อนนะคะเป็นสีเบสให้กับดวงตานะคะก็จะเป็นสีนี้นะ จากนั้นนะคะจะใช้สีน้ำตาลเนื้อ matte ตัวนี้นะคะเป็นน้ำตาลกลางนะคะ ลงในบริเวณเบ้าตานะคะทำการขัดเบ้านะคะ จากนั้นนะคะใช้สีน้ำตาล matte นะคะเข้มนิดนึงเนาะลงในช่วงบริเวณหางตาแล้วก็ไล่ขึ้นมาทำการขัดเบ้าให้มันดูลึกขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะใช้แปรง fluffy brush นะคะ เป็นแปรงฟูๆแบบนี้นะคะ เบลนทุกอย่างให้มันเข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะใช้นิ้วนางนะคะ แตะโทนสีชมพูวิ้งวิ้งแบบนี้นะคะ นิดนึงนะคะ แล้วก็ลงในช่วงบริเวณกึ่งกลางตา เพื่อที่จะทำให้ดวงตาดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็แตะเพิ่มลงในช่วงบริเวณหัวตาอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มประกายให้ดวงตาดูสดใสมากขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะมาเขียนอายไลเนอร์กันดีกว่า ตัวนี้นี่จะใช้เป็นแบบดินสอนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Urban Decay Glide On Eye Pencil นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำ จะทำการลงแบบ Inner นะคะ ทั้งขอบตาบนแล้วก็ขอบตาล่างเลยนะหลังจากลง Inner แล้วนะคะ นี่ก็จะลงเป็นตัว อายไลเนอร์แบบหัวเมจิกแบบนี้นะคะ แบบปกติที่นี่ชอบใช้เลยนะคะ เติมรายละเอียดลงไปเล็กน้อยเนาะ ให้มันดูเนียนยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็มาดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่ากันดีกว่านะคะจากนั้นนะคะก็ติดขนตาปลอมกันเลยจากนั้นนะคะมาลงลิปกันดีกว่านะคะตัวนี้ตัวแรกนะคะที่นี้จะใช้จะเป็น Barry M Lip Lacquer เอ่อ Crayon นะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะ ตัวนี้จะลงก่อนเลยนะคะจากนั้นนะคะนี่จะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Maybelline New York นะคะ ชื่อ Are You Ready นะ ตัวนี้จะเป็นลิปสีแดงเลยนะคะมาลงทับอีกที ในการลงลิปสีต่างๆ ถ้าอยากจะลงให้เนี้ยบนะคะ โดยเฉพาะสีแดงเนี่ยใช้เป็นแปรงนะคะ จะดีกว่า เพราะว่ามันจะเก็บรายละเอียดต่างๆได้เนี้ยบกว่าการลงจากแท่งเลยนะคะ หลังจากลงตัวลิปสีแดงเสร็จนะคะ ให้นำทิชชู่มานะคะ แล้วก็เม้มออกนะ หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ลิปส่วนเกินเนี่ยมันออกไป จากนั้นนะคะนี่จะใช้ตัว tint นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Etude House นะคะ Dear Darling Tint นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะ นี่จำไม่ ถ้านี่จำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นโทนไม่แดงก็ชมพูนะคะ ก็จะทับลงไป การลง tint แบบนี้นะคะ จะทำให้ตัวลิปสีแดงเนี่ยมันอยู่ได้ทนยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะก็จะลงลิปตัวเดิมนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการลงลิปสีแดงนะคะ แต่ option เสริมนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบความแบบฉ่ำวาวเข้าไปอีกนะคะ นี่จะเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอ่อ gloss นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Heat Wave นะคะ เป็นของเอ่อ Topshop นะคะ ตัวนี้เนื้อค่อนข้างที่จะแน่นมากเลย เพราะฉะนั้นก็จะใช้ทีละนิดนะคะ การลงลิปสติกด้วย แปรงแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราสามารถตัดเส้นขอบของริมฝีปากได้ชัดเจนขึ้นนะคะ คำถามที่นี้โดนถามบ่อยมากเลยจากการ review ลิปสติกนะคะ ก็คือจะเป็นคำถามที่ว่าลงลิปยังไงให้เส้นขอบมันดูชัดเจนนะคะ การลงด้วย brush แบบนี้นะคะ จะทำให้เส้นขอบชัดเจนขึ้น และถ้าหากว่าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังลงเนี้ยบไม่พอหรือว่ายัง ลง ให้มันดูเป็นเส้นขอบชัดเจนยังไม่พอนะคะ ก็สามารถลงเป็นตัว รองพื้นนะคะ หรือว่าคอนซีลเลอร์ต่างๆเนี่ยกรีดตามขอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเน้นให้สีเนี่ยมันตัดกันชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะ ตัวนี้ก็จะใช้รองพื้นนะคะ แล้วก็บีบออกมานิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใช้แปรงหัวแบนๆนะคะ แตะลงไปแล้วก็ค่อยๆกรีด เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับรูปนี้นะคะลุคปากแดงเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคปากแดงนะคะที่ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณซาร่าเลกนะคะที่เพิ่งจะเห็นรูปเมื่อคืนเลยนะคะเราก็รู้สึกว่าคันไม้คันมืออยากจะทำลุคนี้นะคะจริงๆลุคปากแดงเนี่ยก็อยากจะทำมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะตอนที่เคยพูดไว้ในคลิปแต่งตามมุนินแรงเงาเนาะที่นี่เคยพูดไว้ว่าลุคมุนินนี่ก็จะมีลุคที่เป็นตาเต็มปากนูดนะคะซึ่งอันนั้นนี่แต่งไปแล้วสำหรับลุคนี้ก็คล้ายๆกันก็คือเป็นตาไม่แน่นมากแต่ปากดูเด้งๆแดงๆนะคะก็หวังว่าสาวๆคงจะชอบกันละกันเนาะแล้วก็หวังว่าคงจะได้เทคนิคอะไรนะคะเกี่ยวกับการทาลิปให้มันดูเนี้ยบดูเส้นขอบชัดเจนนะคะไปบ้างละกันเนาะก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะวันนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ